มาเร็วลูกเดินมา วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดี นอนตามแม่มาดูบอนสีด้วยใช่ไหมลูก ไปไหน นวลจะไปไหน นวลจะไปไหน นั่งสบายเลย นวลนั่งสบายเลยวันนี้ นวล นวล อากาศดี ฝนตกบ้างหนาวบ้างอะไรบ้างบอนสีก็เลยออกมาสวยมากช่วงนี้ ปล่อยให้เขาขึ้นธรรมชาติค่ะ ให้เขาขึ้นธรรมชาติเราไม่ได้อะไรเขา เขาเต็มที่เขาก็ เปลี่ยนไปแล้วเขาก็รอขึ้นใหม่ ธรรมชาติใช่ไหมนวลนวล วันนี้นวลตามออกมาด้วย ตามแม่ออกมาด้วยวันนี้ ดูอะไรลูกดูนกอ่ะนอนดูนกอ่ะ นอนเลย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 โอ้สบายใจ สบายใจใช่ไหมลูก